เอาพี่หนิงครับที่อยู่ที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยก็เป็นแปลงหญ้าของพี่หนิงเองใช่ไหมฮะ
เป็น ใช่ครับแปลงหญ้าครับ
เอาฝั่งนู้นคือปล่อยปล่อยควายออกไปไหม
ไม่ไม่ได้ปล่อยครับผมเอาไว้กินตอน หน้าลมโชยอะครับ
หน้าแล้งเนาะ
หน้าแล้งครับ
อ๋อ
หน้าที่บนโคกมันแห้งหมดอะครับ
เราก็จะปล่อยไปตรง
อ่าถึงจะปล่อยกินครับถ้ากินหน้านี้ ไอ้เวลาน้ำท่วมแล้วมันตายครับ
ครับ
ก็เลยเอาไว้กินหน้าลมโชย
โอ้พื้นที่สักประมาณกี่ร้อยไร่ครับนี่ตรงนี้
ประมาณ ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าไร่โอ้โหเลี้ยง
ครับ
เลี้ยงได้ตลอดทั้งปี
ครับเลี้ยงได้ทั้งปีครับ
อืมครับแล้วน้ำมันก็ยังมีบางช่วงที่น้ำขังน้ำอะไรใช่ไหมฮะ
มีครับ อ่ามีบ่ออยู่ครับสี่ห้าลูกครับ
โอ
กิน้แล้วก็ลงบ่ออาบน้ำครับ
อันนี้คือเป็นที่ของพี่เองเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นที่เช่าครับ
เช่า
ครับอันนู้นที่ผมครับนู่นเลยไปนู่น
อ๋อติดกันใช่ไหม
อ่าติดกันครับ
โอ้ครับอุดมสมบูรณ์มากนะพี่เนาะ
ครับ
หญ้า
ครับ